โอ้ย เด้อนาง เมื่อยคักมักเมียเขา บอกว่ามาแล้ว มีบลาคุณนอนฟังลำ เอาหรือว่าเป็นผู้ตรงนี้ละ มักเมียเขาเนาะเรามันเศร้าหนัก อาการรักในใจใครจะเห็นเฝ้าติดตามอยากรู้อยู่ไม่เป็นอยากจะเห็นอยากรู้อยู่ที่ใด เคยมีผัวก็รู้อยู่เต็มอก ตกนรกอเวจีดีที่ไหน ศีลข้อสามก็รู้อยู่แก่ใจ ยังร่ำไรรักเธอเสมอมาได้สมหวังดังใจเป็นไปยากเธอเคยฝากคำเตือนตั้งใจสา มีผัวแล้วก็เห็นอยู่เต็มตา ตั้งใจสาบาปกรรมอย่าซ้ำเติม ในตอนเริ่มมีใจให้เพื่อนเจ้าผู้สูงจนเธอ ใบหน้าผ่องใส ส่งยิ้มให้ก็หวนหวนหูถามว่าทำงานใส่อยู่บ่ได้น้องอายมายืนไกล ยืนไกลในใจว่าแม่นหมายเป็นแฟนแท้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 คนนี้ดีต่อคิดว่าน้องโสดบ่มีไผผู้ความจริงแฟนอายปัดว่ามีผัวแล้ว หมายนำแนวหมายเอาเจ้าเป็นคู่หมายอยากคู่ร่วมเตียงนอกเคียงสองในสุดท้ายอายเพียงได้แค่มองมีเจ้าของคอยคุมหัวใจรักก็รักหวงก็หวงก็ห่วงผ่านตัววันวานผ่านมาน่าสดใส ทั้งที่รู้ที่เห็นความเป็นไปแต่ในใจไม่เคยจะลบเลือน ปานร้อยเพื่อนร้อยเพื่อนแต่ว่างกลางใจหายิงใดมาลงหักเป็นนางคงจากใดแนวอยากได้ อยากได้อยากได้อยากได้เอาอยากได้อยากได้มักใส่เมียเขาคิดว่าเศร้าในใจหักหลายสิเป็นบา ยามเห็นหน้าอยากห้องว่าอายมักเมียเขา อยากเป็นตัวเราคนที่อยู่เคียงข้างเธอ อยากมีมนต์เป่า เสกเขาหายไปไม่เจอ อยาก ให้เธอเป็นแฟนอ้ายแทนได้ไหม อาการหนักเหนื่อยบักคักละลำบักเมียเขา หัวใจมัวเมาเมียเขาก็มีวันเลิกสร้าง ว่าเมียเขาเอ้ยได้ยินได้บ่นอ นาง เมื่อใดเป็นนาง คอยนางอยู่ทางที่เดิมในตอนเดิม ตอนเริ่มถึงไปอายบอกเสียเราวันแต่เจ้าจะเอาเข้าไว้ เป็นดินดิน โอ้ดินดินนักนักน้ำเขาใจแม่น้ำจะเมียเขา จนเหนื่อยหลาย ที่ตายแล้ว
บอกพระเจ้าบอกถึงข้าวสิ่งทีมงานแรงหลวงเทพราชส่วนเราไปบอกโมงตาย เดินทางรักใจอายเขามาเรียงเดินทางทายใจมา พระเอกต้นวิมลชัยผู้แสดงเป็นเงาะมาบาไทยขอให้พวกพี่น้องปรบมือตอนรับเอาเด้อ
สวดชัวเนี่ยเปีย ขอเสียงคนที่อยู่หอด2 โมงเช้าเนี่ยแล้ว อยู่โหลดเจ้าก็จะไปล่ำทั้งไหม ขอไปอยู่นั่นเราไปฮอนแดด วัด นี่กระได โอ้ มาจากปากงอมันตื่นเบิด คนเองลอยๆอยู่ ขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว ผมนำนาอย่าพูดให้หลายอ่ะ มีคนเหลาเสร็จแล้วเว้ย โอ้ยเขาไปนี่กระสวดบ่แม่ ห้องน้ำเขาอยู่ติ สวดไปนี่หูมันหูมันตันเหมือนหรอบ่
เนี่ย
เนาะ ไม่ได้สวดยกมือข้างไปเบิ่งกันน่ะ นี่บ่ เอามือที่ยกซอยอยู่เหลือแต่ของไปก่อน ว่าจังไหน แม่ท้องมี อยู่ใส่ละบาดเนี่ยแม่ท้องมีเนี่ย ผู้ใดซื้อท้องมีมาหาเราเบิดทุกคนบ่ เอาเดาจังหวะได้อาจารย์ท่านจะเดา ปั๊บ ปั๊บ โอ้ย
เอาละ โอ้บางทีละมักนอนเนาะ
เห็นมากูกับเมื่อยอยู่ได้นอนกันไร
เอาละ เอาละ
เอ้ยเว้ย นี่บักยองยองกระได เอ้ยว่าไงกัน ว่าจะล่ำได้จีบัด อังล่ำจากหน่อยบัด
เอาล
ลาสั่งของเงาในร่าง งอตัวดำนั่นคือทาน มาใส่ไทยหมู่บ้าน เลี้ยงคู่ไว้ให้เพื่อนว่าดี ลาตกมาในมือนี้ มือนี้กันยังว่ามือนี้
ำโอ้ยใส่ใจรับเลยหาขวางเลย
ก็คือเก่า นวันเดิม ได้เวลาสิพานับเล่นมวนหญิงนำเด็กหน่อย ตะเวนลอยสวยมาแล้ว ได้เวลาพากันมวน หมูเด็กน้อยแลนมาสวน ดอกไม้แดงเด้อมาแผ่กูเห็นแล้ว แม่นชื่นใจ ว่าในในเอ เอโอโอ เอ จะเป็นใจขาด เฮ้ย มาเบิ่งไปคักไทยแม่ กูบอกได้เห็นงอจิ อันนี้ว่าเป็นงอแดงนั่นเนี่ย งอดำคักนั่น ดำหดขนมันพูดแล้ว เสียใจได้งอนี่เด็กหน่อยกับผู้สาวกินบ่ได้เด้ ที่ได้กับผู้เฒ่าแล้วเนาะ เอา มันก็บ่สุกละบาดเนี่ย ไม่ต้องมาเขียว เอาไปโบ้งลงไปตั้งแต่มันตั้งที่สุก เก็บไปหนีก่อนนะ งูมาหลายๆ ก็เราเองที่บอกเงาะว่าบาไปแต่เด็ดแม่ ก็ตาเป็นบาเป็นใบไปตั้งตันละบอกได้ไปตั้งตันละ ที่ได้ก็บอกคือเฮ้าดีละบอกจักความอยู่ ที่แต่ก่อนเขาจะพูดอยู่น้ำแม่ยักษ์ พันธุรักอยู่ในถ้ำผู้ได้เดิน แต่ว่าอยู่น้ำบ่ได้โดนดอกยักษ์มัน เราตดเหม็นโพดเนี่ย ตดเหม็นปานนี้ว้ายตดอุดกันในวง เหม็นกลุ่มที่กลุ่มฟ้าด้วย ตดเหม็นปานนี้นะผู้ขี่บ่ซ้ำโอ่งผู้ที่แม่
ว่าไปว่าไป
ไอ้หาทางหนีทะละวะ เอ้ยก่อนทีนี้กับตาไปเห็นบ่อเงินบ่อทองจะได้เลยเดินลงไปบ่อเงินโดดลงไปบ่อทองโดดลงไปบ่อเงินโดดลงไปบ่อทอง ลุกขึ้นมาเยี่ยมยากนะ จะไปแบบเยี่ยมๆก็ยันคนหูก็เห็นคนถ่วงก็เลยสุดเงาะมาใส่จะได้เลย ได้กระบอกวิเศษมานั่จะได้ กระบอกนี้ไม่ธรรมดาเด้ สี่นกให้เป็นนกสี่ไม้เป็นไม้ก็ได้สี่คนเอาเงินมาให้ก็ได้เด้ สี่เบิ่งกันนะ ก็หลบปากโลก ข้างนี้ไปไหน ก็หลบอีกแล้ว ก็มาเด่นน้ำข่อยนั่น ได้กระบองวิเศษนี่มาอยู่น้ำซุ่มเด็กหน่อยเลี้ยงตัวเลี้ยงมอยหัวให้ไปหน้าพี่ หากินเขาน้ำเขาสู่มือมือนั่นก็ถอดชุดงอออกทำไข่ก็ได้
หลังจากนี้นำภาพพี่น้องผู้สูงเกียรติมาพบกับพระเอกหนุ่มอายุเพียง
หัวมันตื่น
16 ปี
หากินเขาน้ำมันคือเก่า
พระเอกโด่งแดนอุดร
จริงจริงน่ารักจริงจริง